วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันเป็นการเดินทางลึกเข้าไปถึงเรื่องของความรัก การสูญเสียแล้วก็อิสรภาพที่ได้มาจากการปล่อยวาง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากตำนานพื้นบ้านของไทยที่ทั้งซึ้ง แล้วก็ให้แง่คิดแบบสุดๆ ไปเลยครับ อยากให้ลองเริ่มจากคำถามนี้กันก่อนเลย คิดว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันครับ ระหว่างวิญญาณที่หลงทาง กับความรักที่ไม่ยอมปล่อยคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเราไปสู่ใจกลางของเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ชวนให้เราคิดตามไปพร้อม ๆ กัน เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านคำปา ในเช้าวันใหม่ หลังจากที่เพิ่งมีพิธีปล่อยดวงวิญญาณไปหมาดๆ บรรยากาศของความกลัวที่เคยปกคลุมหมู่บ้านเอาไว้เนี่ย มันก็เริ่มจางลงแล้วครับ กลายเป็นความสงบ แต่ก็เป็นความสงบที่ยังไม่สนิทใจเท่าไหร่นัก ลองมาดูตารางเปรียบเทียบอันนี้กันนะครับ โหยน่าสนใจมากเลย คือจะเห็นเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาบอกว่าใจคนมันตื่นมากกว่ากายมันเป็นยังไง ก็คือความกลัวมันดังมากครับ ดังจนกระทั่งเสียงไก่ขัน เสียงชีวิตธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ได้ยินเลย แต่พอมาถึงปัจจุบัน พอความกลัวมันจางลงไปบ้าง ใจคนก็ได้พักสักที แล้วเสียงต่างๆ ของชีวิตปกติ มันก็ค่อยๆ กลับมาให้ได้ยินอีกครั้ง แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยแหละครับ ที่บอกเล่าการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากๆเลย คือผู้เล่าเรื่องเขาสังเกตเห็นว่า ประตูไม้เก่าๆ ที่เคยแปะยันแปะเครื่องรางไว้เต็มไปหมดเนี่ย ตอนนี้มันเกลี้ยงแล้วครับ เหมือนเป็นสัญญาเลยนะว่า ชาวบ้านเขาตัดสินใจแล้ว ว่าจะก้าวข้ามความกลัวแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง เอาละครับ ทีนี้เรื่องราวก็พาเราข้ามจากตอนกลางวัน มาสู่คืนวันพระคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเรื่องเลย ขณะที่ผู้เล่าเรื่องกำลังนั่งสมาธิเงียบๆอยู่ริมน้ำสิ่งที่เขาคิดว่าจะเจอคือความสงบ แต่สิ่งที่เจอจริง ๆ เนี่ย โอ้โห มันเหนือความคาดหมายไปไกลเลยครับ คือในตอนนั้นเอง เขาก็รู้สึกได้ถึงการมาของใครบางคน แต่ที่มันแปลกมากๆเลยก็คือ มันไม่มีความรู้สึกกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แต่กลับเป็นความรู้สึกที่มันอ่อนโยน แล้วก็สงบนิ่งมากๆ ซึ่งมันต่างจากภาพจำของผีร้ายที่ใครๆก็กลัวกันอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงข้างในของดวงวิญญาณดวงนี้ มันสะท้อนออกมาให้เห็นข้างนอกเลยครับ จากที่ตำนานเล่าว่าน่ากลัว ซีดเซียว เต็มไปด้วยความทุกข์ ตอนนี้กลับดูสงบนิ่ง แล้วก็อ่อนโยน มีรอยยิ้มบางๆ ที่ดูมีความสุข เหมือนกับคนที่ได้หลับสนิทมาเป็นเวลานานเลยแหละครับ และนี่เองครับคือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาสุดท้าย การเผชิญหน้าระหว่างคนเป็นกับวิญญาณ ที่ความเข้าใจกำลังจะเข้ามาแทนที่ความกลัว คำพูดแรกของเธอก็เฉลยทุกอย่างเลยครับ เธอบอกว่า ข่อยมาอำลา อยากขอบใจที่บ่ได้ไล่ข่อยแต่สอนให้ข่อยฮู้จักปล่อย คือเธอไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาเอาอะไรเลย แต่มาเพื่อขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่ได้ไล่เธอไป แต่กลับมอบความเมตตาจนเธอหาทางออกเจอ แล้วคำตอบของผู้เล่าเรื่องก็ลึกซึ้งมากๆครับ เขามองทะลุความน่ากลัวไปถึงต้นตอของความทุกข์เลย เขาบอกว่า เอื้อยบ่ได้เป็นผีร้ายดอก เอื้อยแค่เป็นผู้หญิงที่ฮักเป็น แต่ยังบ่ฮู้จักวาง มันเหมือนกับการคืนสถานะให้เธอเลยนะครับ จากผีให้กลับมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หัวใจสลาย และนี่ก็คือบทเรียนที่ดวงวิญญาณดวงนี้ได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดของตัวเองครับ ชาติหนึ่งข่อยยึดฮักจนลืมทาง ชาติหน้าถ้าได้เกิดอีกข่อยสิฮักแบบบ่ผูกใครไว้ โอ้โห เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับความรักที่ให้ชีวิต กับความรักที่ทำลาย และนี่คือคำพูดสุดท้ายของเธอ ที่เหมือนเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางไปพร้อมกับแสงจันทร์ ความฮักบ่ผิด แต่ถ้าฮักแล้วเพิ่มทุกข์ให้ทั้งเขาและเฮา เมื่อนั้นควรปล่อย พอเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกนำไปขมวดปมให้เราเข้าใจในเชิงปรัชญา ผ่านคำสอนของพระอาจารย์บุญหลาย ซึ่งคำสอนนี้ล่ะครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสุดท้ายที่ไขทุกอย่างเลย ประโยคนี้เลยครับ ที่เปลี่ยนมุมมองเราไปเลย ผีแม่ฮ้างบ่ได้น่ากลัว แต่ความยึดในใจคนต่างหากที่พาให้เกิดผี คือพระอาจารย์ท่านย้ายต้นตอของความกลัว จากสิ่งที่อยู่ข้างนอก มาสู่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเราเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าผีในเรื่องนี้เลยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันไม่ใช่ดวงวิญญาณที่ลอยไปลอยมานะ แต่มันคือเงาสะท้อนของความยึดมั่นถือมั่นที่ใจเราสร้างขึ้นมาเองต่างหาก แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรายอมปล่อย ผีที่ว่านั้นก็ไม่มีที่จะอยู่แล้วครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปของเรื่องครับ ที่ทุกอย่างจะคลี่คลายลง เมื่อผู้เล่าเรื่องเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ดวงวิญญาณดวงนั้นต้องการมาตลอดมันคืออะไรกันแน่ คือผู้เล่าเรื่องก็มาคิดได้ในที่สุดครับว่า จริง ๆ แล้วเธอไม่ได้ต้องการสามี ไม่ได้ต้องการชีวิตของใครเลย แต่เธอแค่ต้องการใครสักคนที่จะบอกกับเธอด้วยความเมตตาจริง ๆ ว่า พอแล้วนะ วางลงเถอะ คือมันไม่ใช่การไล่ด้วยความกลัว แต่เป็นการยื่นมือเข้าไปช่วยปลดปล่อยด้วยความเข้าใจ และในวินาทีนั้นเองครับ ดวงวิญญาณที่เคยทุกข์เพราะยึดติดกับความรัก ก็ได้กลายเป็นเพียง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้วางใจ ซึ่งนี่ก็คือที่มาของชื่อเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นั่นเอง หลังจากคืนนั้น ชีวิตที่หมู่บ้านคำป่าก็เปลี่ยนไปเลยครับ คืนวันพระก็ยังมีเหมือนเดิม ลมก็ยังพัด ความคิดถึงคนรักที่จากไปมันก็ยังอยู่ แต่สิ่งที่หายไปเลยก็คือ เสียงเรียกจากความตาย ความสงบสุขที่แท้จริงได้เข้ามาแทนที่ความกลัวจนหมด สุดท้ายนี้ เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้ทิ้งข้อคิดที่คมคายและทรงพลังเอาไว้ว่า ความรักที่แท้ต้องไม่พาใครตาย ไม่ว่าคนนั้นจะยังมีลมหายใจหรือไม่ก็ตาม เป็นบทสรุปที่ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ความรักของเราทุกวันนี้กำลังมอบชีวิต หรือกำลังทำร้ายใครอยู่หรือเปล่า